มามาพี่น้องมามา อืมมา ตรงเนี้ย เผาปลา แซ่บๆน้ำกัน
ขึ้นจากน้องเลย
เนี่ย เอาขึ้นจากน้องสดๆได้นี่ กินแล้วย่างกินตอนนี้รสแจ่ว มึงเจียวมึงเจียว แดงแท้ๆ ผัก ผักก็ในสวน ปลูกไว้
หลายอย่าง
ปลูกเองกินเอง
ครบเลย ได้แต่บ่มีเขา <laughs> มีเบียร์อีกนะพี่น้องเอ้ย
อืม
มามานี่นี่ จัดจัด
มีตูน้ำมีตูน้ำ
เอ อ มีโตอยู่ได้ นี่ผักอะ เนี่ยผักก็ขึ้นแต่น้องอันนี้ก็ได้มามามาบ่บ่ไร
สิเลย
กินกินกิน
เบิดนะ
บ่ย่านดอกเบิดนะ
เบิดได้นี่
ป่าปักหลายหนึ่ง <laughs> มาพี่น้องมา กินน้ำกันเด้อ
เบิดจะลงมา
อืม อืม ฮะ อืม
โอ้ได้ข้าวจังดิ